คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณโจได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณโจ
สวัสดีครับ
อ่านะฮะคุณโจตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่ย่านพระรามสองครับ
แถวแถวพระรามสองอากาศเย็นสบายดี
เย็นมากครับโอเค
เออ นะฮะคุณโจกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังครับส่วนใหญ่ฟังตอนขับรถนะครับหายง่วงดี
ส่วนมาก แหม ฟังไปเพลินๆนะ
ครับ
ทีนี้เรื่องนี้คุณโจครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอนโดสถานที่พักและเหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่ผ่านมานี่เอง แสดงว่าคอนโดนี้ยังคงเปิดทำการอยู่ปกติมาก
ครับ ครับใหม่แล้วก็ดูดีมากครับ
ๆเราจะไม่พูดถึง สถานที่ตั้งชื่อคอนโดแล้วก็เอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของคอนโดแห่งนี้เลยนะ
ได้เลยครับผม
ไม่แน่ใจว่าพอพูดถึงเรื่องของข่าว ที่จะเล่าต่อไปเนี้ยที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะโยงไปถึง <laughs> สถานที่ตั้งคอนโดได้ปะเนี่ย
คือผมก็กลัวนะครับเพราะว่าเอ่อ มันมีไม่กี่ที่ครับที่ที่มันเกิดเหตุแบบนี้ในคอนโดครับ
อือหือเอา
อืมครับ มีไม่กี่ที่ครับ
เอา ไอเหตุการณ์เนี่ยเอาเป็นคร่าวๆก็พอนะ
เดี๋ยวเรื่องสถานที่ผมทำจะทำให้คลุมเครือที่สุดเท่าที่จะทำได้
เออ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 เราต้องช่วยกันคุณโจ
ครับ
<laughs> นะ
แค่อยากแชร์เฉยๆครับ
โอเคโอเคมาคอนโดที่เป็นข่าวนี่เป็นยังไงครับ
ก็คือว่าปกติช่วงนั้นนะฮะผมกำลังทำอ่าการแข่งขัน แข่งขันแผนธุรกิจอยู่
ครับ
ทีนี้เนี่ยผมจะเจอเพื่อนในกลุ่มหนึ่งที่คอนโดนี้ตลอดครับช่วงนั้นเจอทั้งเดือนเลยเต็มเดือนเลย
ครับ
แล้ว มันมีอยู่วันหนึ่งครับผมก็นั่งทำงานปกติอ่าลืมบอกครับว่าตอนที่ทำงานเนี่ยผมทำงานกันตอนเย็นนะเพราะผมมีงานประจำทำกลางวันอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วตอนเย็นเนี่ยก็จะไปทำโปรเจกต์แข่งขันกัน
อืม
ทีนี้ มันมีวันหนึ่งแล้วก็ระหว่างที่นั่งทำโปรเจกต์แข่งขันไปก็นั่งดื่มนั่งอะไรไปบนชั้นดาดฟ้าของคอนโด
ครับ
ซึ่งมันก็จะไม่ได้ถูกอนุญาตให้ให้ดื่มนะครับแต่ผมสนิทกับเจ้าหน้าที่รปภอะไรก็จะแอบแอบได้นะครับ
ครับ
ก็ได้อยู่นี้ เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มครับคือทำกันอยู่สามคนครับรวมผมด้วย
อืม
มีคนหนึ่งในกลุ่มครับผมใช้เรียกว่า B แล้วกันผม
ครับ
อ่า B เนี่ย B ก็บอกว่า เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูนี่ดิ B เขาสไลด์โทรศัพท์อยู่ครับก็ดูไปกดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยมีคนกระโดดตึกตายว่ะ
อ่า อ่า
จาก จากคอนโดแถวๆนี้ด้วยเว้ยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาพูดอย่างนั้นครับแล้วก็เลยบอกเฮ้ยไหนคลิกดูดิคลิกเข้าไปดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโหลดก่อนเพราะว่าบนชั้นดาดฟ้าสูงๆมันจะสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
อืม
แล้วโหลดพอโหลดมาปุ๊บก็เฮ้ย โดดจากไหนวะจากชั้นดาดฟ้าเว้ยแล้วดาดฟ้าที่ที่ไหนวะอ๋อ
อืม
เออมันไม่ได้ระบุชื่อคอนโดอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าไหนๆกดดูภาพดิกดดูภาพหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กดเข้าไปที่ภาพครับเขาเป็นเห็นสถานที่นะครับแต่ว่าเขาเซ็นเซอร์ตรงตรงศพไว้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเอ้ยเอ้าคุ้นเลยนี่หว่า
อืม
นี่มันคอนโดที่พวกเราอยู่เลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ ก็ทีนี้เพื่อนผมอีกสองคนนะครับก็ก็ใจเสียละก็แบบ ไม่ไหวแล้วบอกเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลงไปทำงานข้างล่างดีกว่าอะไรเงี้ยลงไปทำในห้องดีกว่าซึ่งปกติผมจะชอบบรรยากาศชิลๆครับก็เลยอยู่ชั้นดาดฟ้าอย่างเงี้ยตากลมสบายๆทำงานไปด้วยหัวมันแล่นดิ
ครับ ครับ
นี่เพื่อนก็ไม่ยอมครับเป็นไงก็จะดึงลงไปผมบอกว่าเฮ้ยมึงเชื่อกูเปล่าจริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ยผมพูดมึงกูได้ใช่ไหมผมขอโทษนะ
มึงกูได้ครับมึงกูได้ครับ
โอเค
แต่แต่คุณคุณโจเล่าช้าๆกว่านี้ได้อีกนะ
ผมบอกว่า อ่าได้ได้ครับได้
โอเคโอเคได้ครับ
ครับ
อืม
ผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยมึงเชื่อกูเปล่ากูเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยเจอผีเลยนะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็บอกว่า จริงๆเพื่อนรู้อยู่แล้วครับว่าผมเป็นคนไม่มีศาสนา
อืม
ก็ไม่เข้าวัดไม่อะไรเงี้ยครับไม่เข้าวัดไม่ไหว้พระไม่อะไรทั้งสิ้นบางทีเพื่อน
ไม่เชื่อเรื่องผีแน่นอน
ไม่เชื่อเลยครับเคยไปลองของเคยไปเตะอาหารเตะน้ำส้มอะไรที่เขาไหว้ผีครับเคยหมดนะครับพวกนั้นนะ
เออ เออ
ไม่ไม่เคยฝันร้ายไม่เคยแบบว่า เจอแบบเหมือนในหนังอะไม่ไม่เคยสักครั้งเลยสักครั้งเดียวก็ไม่มีครับ
อืม ครับ
ไม่เคยเลย
อืม
ก็เลยคิดว่า วิญญาณไม่น่าจะมีจริงถ้ามีจริงเขาแค้นผมแล้วล่ะเขาต้องมาอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ไม่ไม่เคยเจอนะครับ
อืม ครับ
เพื่อนก็จะรู้ nature ผมมันอย่างนี้คือไม่มีศาสนาแล้วก็ไม่มีความเชื่ออะไรเงี้ย
อืม ครับครับ
ผมก็ว่าเอ้ยนี่ทำให้ดูทำให้ดู ก็บอกว่า ผมก็ พาให้บอกเขาว่ามานี่มานี่มาตรงที่เขากระโดดตึกตายครับตรงที่มันสามารถกระโดดลงไปที่หน้าคอนโดได้
อ่า
คิดว่าน่าจะเป็นจุดเดียวกันกับที่เขากระโดดลงไปครับ
อ่า
อ่าก็ผมก็ไปยืนไปด่าเขาอะครับ
อ่า
จริงจริงๆด่าเขาก็ ด่าอารมณ์แบบ โดยหยาบคายมากนะครับผมผมขอพูดแบบประมาณว่าทำไมคุณไม่ฉลาดทำไมคุณโง่จังเนี่ยกว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูคุณอย่างนั้นนี่ก็ด่าเขาเยอะครับเยอะเลยอะเยอะแบบว่าคุณมันกระจอกไม่มีคุณภาพหลายอย่างครับ
อ่า โห ตอนนั้นคือหมายถึงว่าคุณโจเนี่ยไปยืนที่คาดว่าเป็นจุดที่เขาน่าจะกระโดดลงไป
ด่าเยอะมาก ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไปยืนด่าเขา
ครับเขาเพิ่ง
คุณมันคุณมันโง่จริงๆก็ตัก
<laughs>
อะไรอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับประมาณครับใช่ครับเขาเพิ่งตายเมื่อเช้าตอนสิบโมงครับผมมาทำงานประมาณทุ่มสองทุ่ม
อ๋อ อ๋อ
ก็คือด่าวันเดียวกันกับที่เขาตายเลยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ อืมผมก็ด่าเขาประมาณไม่ไม่ได้นานครับประมาณน่าจะสองสามนาทีครับมันค่อนข้างยาวและหยาบคายเพื่อนก็พอเพื่อพอเถอะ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 เพื่อนก็พูดหลายรอบครับผมก็แบบเออป้าป้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วกลับห้อง
อ๋อ อ๋อ
พอลงไปถึงห้องปุ๊บเพื่อนก็บอกว่า เออไม่ทำแล้วงานวันนี้ไม่มีกระจิตไม่มีกระจิตกระใจจะทำแล้วคือไม่ไหวแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
เขากลัวด้วยเขาเป็นคนมีความเชื่อเรื่องเรื่องอะไรพวกนี้มากๆแล้วผมไม่เคยมีความเชื่อเลยอะไรเงี้ยทั้งชีวิตนะครับ
ครับ อืม
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้พอนะกลับบ้านก่อนละกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ประมาณสี่ห้าทุ่มครับ
อืม ครับ
ผมเลยเออขอนั่งนั่งกินแป๊บนึงให้หมดขวดเนี้ยเดี๋ยวกลับละ
ครับ
ผมคืนนั้นก็ขับรถกลับบ้านครับ ขับกลับบ้านปกติเลยนะฮะไม่มีรู้สึกเหมือนก็มองกระจกหลังนะเผื่อเจอนะตั้งใจด้วยว่าเผื่อจะเจอก็ไม่เจอครับ
อืม อืม อืม
ก็ทำทุกอย่างที่แบบเหมือนหนังผีเขามีอ่ะก็คิดว่าถ้าเจอก็ดีจะได้คุยอะไรเงี้ยอยากคุยอยู่
อืม
ก็ กลับบ้านถึงบ้านประมาณตีหนึ่ง
ครับ
ไม่มีอะไรครับ
ครับ
ไม่มีเหตุการณ์ใดๆหมาไม่เห่าไม่หอนครับไม่มี นอนก็ปกติไม่ฝันไม่อะไรเลยครับแต่ว่าผมมีนัดลูกค้าตอนเจ็ดแปดโมงเช้าวันนั้นอ่ะ
อืม ครับ
ผมก็ตีหนึ่งก็น่าจะนอนประมาณตีหนึ่งกว่าอะไรครับ
อืม
ตื่นตีห้าออกจากบ้านละ
ครับ
ที่บ้านยังไม่ตื่นเลยครับ ก็ออกไปทำงานปกติทำงานเสร็จกลับมาช่วงบ่ายโมงบ่ายสอง
ครับ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมแบบเป็น ทำให้ผมจุดเปลี่ยนความเชื่อจากที่ว่า
อา อาอา
ไม่เคยเชื่อเรื่องผีนะ
ครับ
จนจนทุกวันนี้เข้าวัดก็เรื่อยๆครับตามโอกาสเลย
ครับ
คือพอผมจอดรถปุ๊บเดินเข้าบ้านใช่ไหมครับ ปกติบ้านผมเนี่ยเดินเข้าห้องแรกปุ๊บเป็นห้องรับแขกก็จะมีโซฟามีอะไรครับมีทีวีมีอะไร
ครับ
แม่ผมนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกแหละแต่ว่าไม่ได้นั่งบนโซฟาเขานั่งที่พื้นครับ
ครับ
ตอนนั้นผมไม่แปลกใจครับผมเฉยๆอ่ะแม่อาจจะไม่อยากนั่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็นอารมณ์ของเขาผมก็ไม่เป็นไร
อา
ก็ เขาก็ ผมเดินเข้าหาเขาไปปุ๊บเขาพูดว่ามึงด่ากูทำไม
อาอา
นะตอนนั้นเสียงเขาแปลกๆนะครับอารมณ์แบบแหบๆอะไม่ได้เหมือนในหนังแบบเสียงเปลี่ยนแบบว้าวอะไรขนาดนั้นก็อารมณ์แหบๆหน่อยแม่ผมเลยครับแม่ผมแม่แท้ๆเลยครับที่คลอดผมมา
เฮ้ย แม่เราอะนะ เฮ้ย เออ เออ
นะน้องผมก็นั่งอยู่อยู่ตรงนั้นนะข้างๆแม่น้องผมก็งงครับผมแค่ แบบ เหมือนใครไปด่าแม่แม่ไปฟังจากบ้านหลังไหนมาอะไรเงี้ยมันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
โทษทีในหมู่บ้านก็คิดว่าอาจจะมีคนนินทาผมไหมหรือว่าพี่ผมหรือน้องผมแกล้งผมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแม่ไปฟังจากพี่มาใครด่าแม่ผมไม่เคยด่าแม่สักครั้งเลยนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาบอกว่ากูไม่ใช่แม่มึงเขาบอกเงี้ย
อืมอืม
เขาพูดแบบแต่เสียงดังนะฮะเสียงดังกว่าที่ผมพูดหลายเท่าครับเหมือนอารมณ์กึ่งตะคอกตะโกนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แบบกูไม่ใช่แม่มึงดังมากครับผมก็จังหวะนั้นเนี่ยคือในใจคนเราคิดอยู่แล้วว่า
อืม
ใช่แน่ๆแหละคิดว่า น่าจะใช่แน่ๆเลยครับ
อืม
ก็เลย แบบมองไปที่เขาเนี่ยผมก็เงียบนะผมพูดอะไรไม่ออกครับ
ครับ
ก็เหมือนสตันไปห้าวิสิบวิอะไรครับ เขาบอกว่ากูมารอมึงที่บ้าน
อืมอืม
อย่างเงี้ย มึงด่ากูว่าตึ๊ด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 คือหยาบคายนะครับสิ่งที่ผมพูดไปเหมือนกับเหมือนก๊อปคำพูดเราแล้วมาพูดซ้ำครับ
เดี๋ยวนะคือวันที่เราด่ายืนอยู่บนดาดฟ้าแน่นอนคุณแม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่วันที่เรา
เอ่อต้องบอกว่า
อ่า
บ้านผมบอกบอกที่ได้นะบ้านผมไม่ใช่คอนโดบ้านผมอยู่ย่านรามอินทราครับแต่ว่าคอนโดอยู่ห่างจากบ้านผมประมาณห้าสิบกิโลครับ
อ่าอ่า อ่า โอเคคุณแม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แน่ๆแต่วันที่เรากลับมาบ้านคุณแม่พูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆว่ามึงด่ากูทำไมแล้วก็ยกเอาคำพูดที่เราไปตะโกนด่าบนดาดฟ้านะตอนนั้นน่ะมาพูดในตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่อยู่ ตรงนั้นเลยครับคือแม่ผมไม่มีทางรู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
คือแบบว่าผมเป็นคนอิงวิทยาศาสตร์อยู่แล้วผมมีเพื่อนที่แบบว่าดูดวงได้อะไรเงี้ยเห็นผีอะไรเงี้ยผมถามเลยว่ามึงเคยไปหาหมอบ้างไหมอะไรเงี้ยให้หมอเช็คหน่อยนะกูว่ามึงไม่ปกติอะไรเงี้ย
เออ ครับ ครับ
ผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็แบบพอเกิดเรื่องนี้ผมปุ๊บ ผมก็แบบ ผมก็แบบมันมันเหมือนมีความตกใจด้วยเงี้ยแล้วก็
เออ
ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยรู้สึกอะไรเงี้ยผมก็คุยเขาเหมือนกับเขาเป็นคนนะ
เออ เออ เออ
พอหลังจากเขาพูดว่าเออเขาโมโหมากบอกกูมาเอาเรื่องมึงอะไรเงี้ยกูมารอมึงหน้าบ้านมึงด่ากูว่า
เออ
นี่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 อย่างเงี้ยผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยคุณคุณผมขอโทษที
เออ
ผมผมไม่รู้ว่าว่าแบบ โลกหลังความตายมีจริงผมคิดว่า
เออ
ตายไปแล้วก็หายไปเฉยๆอะไรเงี้ยวิญญาณไม่มีจริงอะไรครับผมไม่เคยเห็นวิญญาณหมาแมวอะไรเงี้ย
เออ
ผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะแต่ที่ผมด่าคุณไปอ่ะผมก็แค่อยากให้เพื่อนผมเห็นว่า
เออ
ว่าผมแบบ ว่าแบบผีไม่มีในโลกให้เพื่อนไม่ต้องกลัวและทำงานกันต่ออะไรเงี้ย
เออ
ผมอยากนั่งสบายๆอยากไม่ไม่อยากอยู่ในห้องเล็กๆนี่ครับ
เออ
แล้ว ผมก็พูดสักพักครับมันคุยกับผีก็เหมือนคุยกับพี่แจ็คโดยตรงนะก็เหมือนคุยอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้แบบไปกลัวหรืออะไรครับก็คุยกันเหมือนคนเลย
คือคืออย่างนี้คุณผู้ชมคือนึกถึงตอนที่คุณโจคุยกับคุณแม่แต่คนที่คุยด้วยไม่ใช่คุณแม่ อุ้ยโอ้โห
ใช่ครับ คือไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าเสียงเสียงนี่เสียงเปลี่ยนนะฮะแต่ไม่ได้แบบเหมือนในหนังแบบเปลี่ยนแบบผู้ชายนะไม่ใช่นะ
เออเออ เออเออ เออเออ
ก็แบบแหบๆเหมือนคนตะโกนเสียงแหบอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แบบนั้นแล้วก็ท่านั่งก็จะนั่งชันเข่าเหมือนแบบ
เออ
นั่งแบบแล้วผมก็แบบระหว่างที่ผมพูดอธิบายไปเนี่ยเขาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดแบบฮึมฮึมเงี้ยเหมือนอารมณ์เขาโมโหครับ
เออ ครับ
ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยคุณผมขอโทษจริงๆนะแต่ผมผมไม่ไหวนะผมนอนน้อยมากแล้วผมมายืนคุยอย่างเงี้ยผมผมไม่ไหวจริงผมไปนอนก่อน
อืม ครับ
คือเมื่อคืนผมนอนแค่สองสามชั่วโมงครับผมก็เลยหนีผีจากชั้นหนึ่งอะขึ้นชั้นสองไปนอน
อืม
ครับเสร็จแล้ว ไอเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งที่แบบผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเขาทำอะนะ
อืม
แต่มันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรมากครับคือผมก็นอนแล้วก็ตื่นมาประมาณสักสองทุ่มน่าจะได้
อืม
พอตื่นมาปุ๊บผมก็วิดีโอวิดีโอคอลหาเพื่อนเลยเพื่อนที่ที่ในกลุ่มที่ทำงานด้วยกันก็บอกว่าเฮ้ย
ครับ
กูโดนว่ะอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบวิดีโอคอลพร้อมกันนะพอสิ้นสุดคำว่า กูโดนว่ะแค่นี้ครับ
อืม
ไฟในห้องดับเลยนะฮะ
อืม
ดับวิดีโอคอลเนี่ยเพื่อนก็เห็นครับคือเหมือนหนังผีเลยครับ
ครับ
ดับแบบปุ๊บทันทีเลยครับภายในวินาทีนั้นเลย
อืม
แล้วพี่พี่แจ็คลองนึกดูว่าห้องผมอ่ะมีไฟสองดวงสวิตช์สองสวิตช์
ครับ
ถ้ามันจะขาดหลอดไฟอ่ะมันควรจะขาดทีละหลอดใช่ไหมพี่
อืม
หรือว่าถ้ามันพังมันก็ควรจะสายไฟคนละเส้นครับสวิตช์มันสองตัวอยู่แล้ว
ครับ
อืม ก็ดับทั้งหมดครับแล้วก็ เอ่อผมก็เดินไปเฮ้ยเพื่อนบอกเฮ้ยมึงโดนแน่กูว่าเขาไม่ยอมว่ะว่ามึงเจอแล้วว่ะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูยังไม่มีอะไรนะกูยังไม่ ไม่ไม่แบบว่าไม่ไม่เป็นอะไรนะซึ่ง
อืม
แค่ไฟดับเพื่อนใจเย็นอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยเดินออกไปที่ระเบียงครับ แล้วก็ไปไปเช็คดูว่า ในหมู่บ้านเนี่ยบ้านอื่นดับไหมสรุปไม่ดับนะฮะ
อืม
บ้านอื่นไม่ดับก็ดูห้องน้ำห้องน้ำไม่ดับคอมไม่ดับแอร์ไม่ดับเฮ้ย ไม่ดับแต่ไฟวะอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูว่ามึงต้องมาขอโทษเขาแล้วว่ะ
ครับ
ว่าคืนนี้มึงนอนสวดมนต์เลยนะหาพระมาคล้องคอนะกูว่า ไม่งั้นน่ะกูเห็นบางทีคนแบบมึงเนี่ยตายเพราะว่า
อืม
เพื่อนบอกว่าตายเพราะปากหมาแบบมึงหลายคนแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแต่กูว่าไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย ผมก็แบบคืนนั้นก็ แต่คืนนั้นผมก็นอนไม่คิดมากนะครับพี่ก็นอนแบบปกติเลยครับพระพระไม่ได้แขวนนะไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้อะไรครับ
อืม เดี๋ยวนะก่อนที่จะนอนไม่คิดมากย้อนกลับไปที่เคสคุณแม่ก่อนเคสคุณแม่จบยังไง
หรือว่าสวดก็สวดไม่เป็น ครับ คือเขาก็เหมือนฟึดฟัดฟึดฟัดอะ
อ่า
แล้วเขาก็แบบว่าเขามองหน้าผมแบบจ้องตา
อ่า
เหมือนแทบไม่กระพริบเลยครับพี่แบบตาจ้องจนตาแดงครับ
ครับ อืม
จ้องผมมา ผมก็แต่ผมก็แบบคือผมเป็นคนไม่อยากคุยด้วยเงี้ยไม่อยากเสียเวลาด้วยอะไรครับพี่
อ่า เลย
อืมแล้วใช่ครับแล้วพอผมแบบอ่าผมลืมบอกว่าผมก็ถามน้องเลยนะตอนตอนที่ เอ่อ หลังจากแม่ผีออกแล้วผมตื่นมาครับหลังที่ไฟดับแล้วปุ๊บไฟมันก็ติดเองประมาณสักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ก็คุยกับน้องเฮ้ยแล้วเป็นไงแม่ตอนผีเข้าอะไรเงี้ย
อ่า
เออ น้องบอกว่าเอ้ยพี่แม่แม่เขาไม่คุยกับหนูนะหนูพยายามเขย่าเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เขาไม่คุย เขาก็แบบเหมือนกับบอกว่าแม่บอกว่าไปเรียกมันลงมาไปเรียกมันลงมาอะไรเงี้ย
อ่า
นานอยู่นะพี่ นานอยู่นะครับแล้วพอผมแบบน้องก็รู้แล้วว่าผมเป็นคนที่แบบ ไม่มีใครสั่งผมได้อะไรเงี้ยในบ้านเหมือนผมแบบผมใหญ่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
น้องก็ไม่ได้ไปเรียกลงมาครับแล้วก็เหมือนผีก็ออกจากแม่ไปแม่ก็เหมือนแบบคนเป็นลมอะพี่เขาวูบฟุบลงไปแล้วก็
อ่า
สักประมาณห้านาทีได้ครับแม่ก็ลุกขึ้นมาใหม่แม่หิวน้ำเลยลูกอะไรเงี้ยแต่พี่เชื่อไหมว่าแม่จำไม่ได้นะครับ
อ่า อ่า
สักอย่างนึงนะที่แม่พูดอะ ซึ่ง ผมผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอยังไงครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยของจริงแล้วก็ ผมไม่ได้เจอผีเหมือนคนอื่นเห็นเป็นตัวตนอะไรเงี้ยไม่มีครับมันมันไม่ได้อะไรแต่ว่าที่ผมเจอคือแบบ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ครับพี่
อ่าอ่า
แล้วผมก็ก็ไปที่คอนโดนั้นนะไปอีกครั้งแล้วก็ไปพูดขอโทษเขาตรงที่ผมจุดที่ผมด่าเขาอะ
อ่า ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปเอาดอกไม้หรือว่าทำพิธีอะไรเงี้ยคือผมทำไม่เป็นครับเพื่อนก็รู้อยู่แล้วครับเพื่อนก็เลยแบบว่ากูว่าก็น่าจะพอแหละอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้เจออะไรครับพี่ก็มีเท่านั้นนะครับ
ครับ โอ้โหเฮ้ย
เรื่องราวมันจะไม่ได้ยาวมากแต่มันเรียวครับจริงๆนี่ของจริงเลย
ไม่เป็นไรเออเออ
ครับ
โอ้โหเฮ้ยคุณคุณโจ
ครับ
เออโอ้โหผมจะบอกคุณโจยังไงดีอะผมตกใจนะ ที่
ครับ
คุณโจเห็นแม่โดน ผีเข้าเอาผมเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
ครับครับใช่ครับ
เราไม่อยากคุย เราเดินขึ้นไปนอนเลย โห
ครับ
เฮ้ยน่าจะเป็นห่วงคุณแม่ซะด้วย
ไม่ผมผมผมจริงๆตอนนั้นคืออันนี้คือพูดจริงนะพี่ผมคิดว่าแม่ผมเป็นบ้าหรือเปล่าตอนแรกอะนะ
เออ เออ โห
แต่แต่ผมคิดว่าจากคำพูดเขาด่าผมอะคือห้าสิบกิโลพี่แม่ไม่มีทางรู้
ก็ อืม อ่า
แม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมแข่งขันรายการเนี้ย
ครับ
แม่ไม่รู้อะไรเลยคือผมทำอะไรเนี่ยแม่ไม่รู้ชีวิตผมเลยรู้แค่ว่าลูกออกจากเช้าทำงานตอนเย็นลูกกลับบ้านแค่นั้นครับ
อืม
และแม่จะไม่มีทางรู้แบบกิจวัตรประจำวันผมสักอย่างเดียวเลยครับแม่ไม่รู้เลย
รู้รู้เข้าใจแต่เราเห็นอาการแม่อย่างนั้นน่ะ รู้โอ้โห เรา
ผมผมก็ไม่รู้ครับพี่ผมอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้มั้งคือผมง่วงครับแล้วผมรู้ว่าแบบคือแม่ผมสุขภาพดีไม่น่าเป็นห่วงแกไม่ได้แก่มากด้วยครับแค่แค่ห้าห้าสิบปีเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
คือผมก็คิดว่า ผีก็คือผมคิดว่าผีคงไม่ทำอะไรมากมายผมไม่เคยเจอครับก็เลยแบบไม่ได้อะไรไงพี่
อ่า อ่า
อืมลองของบ่อยนะไม่เคยเจอไม่เคยอะไรเลยครับไม่ใช่แค่ที่เดียวด้วยมากกว่านั้นครับแบบห้าหกเจ็ดที่เลย
อ่า อืม
แต่ไม่เคยเจอผีทั้งนั้นครับ
เอ่อโอเคมันเป็นความความเชื่อส่วนบุคคลแหละครับว่าจะเชื่อไม่เชื่อใดๆก็แล้วแต่แต่
นี่ครั้งแรกเลย ใช่แต่ตอนนี้เชื่อนะตอนนี้เจอมาเชื่อแล้วของจริงเลย
เชื่อแล้วยังไงอ่ะต้องถามก่อนว่าเชื่อแล้วแล้วยังไงอ่ะเชื่อแล้วเชื่อในรูปแบบไหนเชื่อเฉย
ไม่ ผม ผมเชื่อนะครับเชื่อว่าโลกหลังความตายเนี่ยมีจริง
ๆอ่า
อันนี้เชื่อเลยครับสำหรับคนที่แบบว่าคนที่ไม่มีศาสนาที่แบบเหมือนผมนะเมื่อก่อนนะเหมือนผมเมื่อก่อนเนี่ยผมการันตีนะว่าแบบโลกหลังความตายมีจริงนะเว้ยอย่าไปว่าเขาไปด่าเขาผมว่าเขาก็คนเหมือนกันนะฮะผมแค่ปากเสียไปหน่อยเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เชื่อจากอะไรเชื่อจากเหตุการณ์นี้
ใช่ครับ
เหตุการณ์เดียวเลย
จากเหตุการณ์นี้เลยครับใช่ครับใช่ครับเหตุการณ์เดียวเลยเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันตรงสิ่งที่ผมพูดแล้วมันแม่ไม่มีทางรู้ไงครับ
อืม อืม
แล้วเขามาเข้าสิงแม่ตอนนั้นแม่ก็มีการเปลี่ยนไปพอสมควรครับคือผม
อืม
ก็เพิ่งเห็นแล้วว่าผีสิงของจริงอ่ะเป็นอย่างนี้นะโดนผีเข้าอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นครับ
อืมหมายถึงว่าตอนนี้คือหมายถึงว่าตัวของคุณโจก็เข้าวัดทำบุญ
ครับครับมีเข้าเรื่อยๆเลยครับ
อ่าโอเค
ตามโอกาสเลยครับ
ถ้าเข้าวัดทำบุญก็มันจะต้องมีเรื่องของการปรับปรับทัศนคติบางอย่างปรับ mindset บางอย่างเป็นห่วงคือเอ้ยเรื่องในครอบครัวสำคัญนะโอเคผมผมตัดเรื่องผีไปก่อนแต่แม่
ครับ ครับ
แม่เราอะฮัลโหล <laughs> เฮ้ยแม่เรากำลังเออกำลังกำลังแย่อยู่กำลังโดนอะไรไม่รู้เข้ามาแฝงซึ่งแม่เราไม่ได้แกล้งแม่เราไม่ได้แสดงแสดงเลยเรา
ครับพี่ ครับ ครับ
ควรจะมีการแสดงความเป็นเป็นห่วงต้องดูดูแลคุณแม่ให้ถึงที่สุดก่อนนะ
อืมแต่ว่าจริงๆก่อนก่อนผมเดินขึ้นไปผมบอกบอกน้องว่าบอกดูแม่ด้วยนะอะไรเงี้ย
เออ เออ แต่ก็ไม่
ผมเองแบบ
อื
คือแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวครับพี่แบบมีน้องอยู่อะไรเงี้ยผมก็เออดูดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ม รู้ แต่เราก็เป็นลูกไงแต่เหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับผมว่าคนเราอ่ะมันมันสามารถปรับเปลี่ยนมาเปลี่ยนอะไรบางอย่างได้อย่างเช่นคุณโจบอกว่าสมัยก่อนเป็นคนที่ไม่เชื่อไม่เอาอะไรเรื่องพวกนี้เลยแล้วสมัยก่อนเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษไหม
ใช่ครับพี่ใช่ ครับ ไม่ครับไม่เลย
แล้วทุกวันเนี้ย
เอ่อผมคิดว่าถ้าโลกหลังความตายมีเนี่ยมันก็น่าจะมีเหมือนกันฮะก็เลย
อืม อืม
ถึงเข้าวัดบ่อยๆครับพี่เรื่อยๆเลยค่อนข้างบ่อยด้วยเพราะว่าสะสมหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
ทั้งชีวิตไม่ได้ทำเลยเงี้ย
ถ้าถ้าคุณโจมองเรื่องของมุมวิทยาศาสตร์ผมผมก็อย่างนี้ผมอาจจะผิดก็ได้นะผมเชื่อว่าเรื่องของบาปกรรมบาปบุญคุณโทษมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เต็มๆเลยหนึ่งคือ
ครับ อืม
ถ้าเราทำดีมันก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา กลับกันถ้าเราทำไม่ดีเราไปทำร้ายใครสิ่งไม่ดีเหล่านั้นมันก็จะตามกลับมาแต่อยู่ที่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันมีคำตอบมันคือวิทยาศาสตร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมเรื่องพวกนี้ผมว่า
ครับ
ยึดถือไว้เถอะมันคือสิ่งที่เป็นเกราะป้องกันเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ในฐานะที่เราไม่นับถือศาสนาใดๆบนโลกนี้
ครับ
เราอาจจะนับถือตัวเองนับถือพ่อแม่
ครับ
นับถืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะ พึงระลึกพึงคิดไว้ในตัวคือ ผมว่าเรื่องของบาปกรรมบาปบุญคุณโทษอันเนี้ยต้องมี
ครับ
ผมอาจจะผิดก็ได้ไงผมอาจจะไปลบล้างความคิดใครไม่ได้แต่อยากให้
อ๋อไม่ครับตอนนี้เชื่อพี่ตอนนี้เชื่อครับ
อืมอืมอยากให้ปรับความคิดอะไรใหม่เพราะเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะ ว่าแม่คงไม่เป็นไรหรอกฝากน้องดูแลได้เฮ้ยไม่ได้นะเราเป็นลูกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืมครับ
นะเออแต่ถ้าทุกวันนี้ปรับ
ครับพี่
mindset ปรับทัศนคติได้เชื่อละผมไม่ได้บอกว่าให้งมงายเชื่อมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเลยแต่ ยังไงก็ผมว่าเป็นการการดูแลกันอะ
ครับ
เออการมีความคิดดีๆมี attitude ดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันให้มันดี
ครับ
นะ โอเค
ครับพี่
โอเคได้ครับคุณโจยังไงขอบคุณมากๆที่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันถือว่า มามาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็แล้วกันนะ
ครับครับ ครับก็อยากให้คนที่เขาแบบว่า
โอเค อืม
ไม่เชื่ออะไรเงี้ยแบบรู้ว่ามันมีอะไรเงี้ยครับแค่อยากแชร์
อืม อืม เนาะ
ครับ
โอเคครับคุณโจขอบคุณมากๆนะ
ยินดีครับพี่แจ๊ค
ขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android